Overclean สวยไม่ซ้ำใคร สวยด้วยตัวถังสแตนเลส สีแดง metallic เคลือบสีแบบ multi-screen สวยด้วย ด้ามจับ พับเก็บในตัวถัง สวยด้วย ช่องปั่นแห้ง รูปใบไม้ ถอดล้างประกอบง่าย สวยด้วย ช่องปล่อยน้ำทิ้ง รูปหัวใจ สวยด้วย ล้อเลื่อน 4 ล้อ เคลื่อนย้ายสะดวก สวยด้วย ด้ามจับ สแตนเลส ความยาว 133 เซนติเมตร ความสวยทั้งหมดนี้ อยู่ที่บ้านคุณแล้วค่ะ